ตุลนะครับนะดวงในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะฮะผมอ่านดวงโดยรวมสำหรับคนราศีตุลนะดาวราพะดาวอาทิตย์ดวงนี้เดินเข้าราศีกุมนะครับในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมนะครับแรกก็คือ ดาวอาทิตย์คือดาวราพะนะครับเดินเข้าไปในภพปุตตะราพะปุตตะหมายถึง คุณจะเริ่มนะครับเริ่มทำในสิ่งที่ใหม่ๆที่คุณทำแล้วมีความสุข นะราศีตุลเนี่ยโดนดาวราหูเล็งลัคนานะครับนะชีวิตเอาง่ายๆนะมันโคตรวุ่นวายเลย มันต้องวุ่นวายสักเรื่องอ่ะมัน ไอจะดีจะดีก็ไม่ดีไอคิดว่าไม่ดีไม่ดีถอดใจแล้วกลับมาดีเฉยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับราหูเล็งลัคนาซึ่งคนตุลกำลังเผชิญนี่อยู่โดยเฉพาะเรื่องคู่เนี่ยแบบพลิกผันแปรผันมากนะครับอ่ะคราวนี้ดาวราพะเนี่ยครับเข้าอยู่ในภพปุตตะนะครับเอาเรื่องแฟนก่อนนะ มันมีเกณฑ์ที่จะมีการจากการตัดสินใจนะครับนะเนี่ยคนตุลเนี่ยผมต้องบอกว่าผมลุ้นมากเลยนะในเดือนกุมภาพันธ์เดือนของความรักนี่นะครับ ถ้าคนมีแฟนคนคุยคนคบนะคุณจะมีการตัดสินใจบางเรื่องนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยคุณจะตัดสินใจ แยกทางกันนะครับนะหรือคนที่คบกันแล้วมันทะเลาะกันมันจะขาดไม่ขาดเนี่ย มันจะขาดช่วงนี้ กุมภาเนี่ยนะถ้าเกิดคุณยังรักแฟนคุณอยู่นะคุณยังไม่อยากเสียเขาไปคุณก็อย่าไปหาเรื่องทะเลาะนะครับคุณมีสติในการใช้ชีวิตคู่นะ ถ้าคุณรู้เท่าทันคุณก็รู้นะว่า มันเป็นจุดที่ต้อง มีประเด็นพวกนี้กันนะครับก็ให้ระวังนะครับนะดูแลกันให้ดี แต่ถ้าคุณคิดว่ามันมาสุดทางแล้วไอ้คนเนี้ยคู่เราคนเนี้ยมันปรับกันยังไงมันปรับไม่ได้นะปรับมาเป็นปีแล้วมันก็เหมือนเดิมเจอหน้ากัน5วันทะเลาะกันทั้ง5วันอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นจุดที่คุณต้องตัดสินใจนะครับเมื่อคุณตัดสินใจ ที่จะ จบกันนะครับนะ ด้วยอิทธิพลราหูที่มาเล็งลัคนาทับปัตตนิอยู่นะ มันเป็นเกณฑ์ทันทีที่คุณจะได้เจอคนใหม่เลยนะครับเพราะว่าดาวราพะดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาอยู่คู่กันกับดาวศุกร์นะครับในเรือนปุตตะนะครับดาวศุกร์ของคนราศีตุลเนี่ยเป็นดาวของตัวเองนะดาวตนุรักษ์คือดาวตัวเองเนี่ยพอดาวตัวเองมาอยู่คู่กันกับดาวอาทิตย์ดาวราพะ นะครับก็แปลได้ว่าจะมีได้ของที่ต้องตาต้องใจเห็นไหม จังหวะเลิกมีจังหวะได้ทันทีเนี่ยผมก็เลยบอกว่าโอ้โหราศีตุลมันน่ากลัวมากในช่วงนี้ ประจวบกับราหูเล็งลัคนากุมปัตตนินะราหูเป็นดาวความมัวเมาลุ่มหลงนะครับนะ มันจะค่อนข้างจะหลงนะ นะครับ ก็อยากจะเตือนก็คือมีสติให้มากนะเวลาคบใครเจอใครในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคุณพิจารณาหน่อยนะ กระโจนเข้าไปบางทีอาจจะไม่โสดก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะก็ดูนะครับนะอย่าให้ความหลงเนี่ยมันเข้ามาครอบงำนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีใครอยู่แล้วนะ ไม่มีใครเลยจริงๆนะครับไม่มีใครเลยจริงๆเนี่ยลาภะเข้าปุตตะเนี่ยคุณก็จะได้ ลาภะเข้าปุตตะแล้วก็ดาวปุตตะเนี่ยเข้าไปปัตตนินะ คุณก็จะมีเกณฑ์ได้คบกับใคร ในช่วงนี้ แล้วก็ดาวปัตตนิไปอยู่มรณะนะครับนะคนที่คนคบนะก็คือคนที่อยู่แดนไกลนะครับอยู่แดนไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ใกล้คุณนะสำหรับคนโสดนะผมทำนายดวงแฟนคุณคนที่จะคบนะเดือนกุมภานะครับเดือนนี้เดือน มกรานะเดี๋ยวผมลงคลิปไปบางคนก็มาคอมเมนต์เลยว่าเนี่ยลงคลิปวันพรุ่งนี้คอมเมนต์เลยว่าไม่ตรงผมก็ผมจะตรงได้ยังไงว่าผมทำนายกุมภาโน่นนะอันนี้ก็กุมภานะเดี๋ยวมันจะเกิดนะครับแต่กุมภาผมลงไลฟ์อยู่ก็เดี๋ยวมาทักผมได้นะ อ่ะไปต่อเลยนะครับสำหรับคนโสดจริงก็จะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่อยู่แดนไกลนะครับนะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้หมดนะ ใครที่สวัสดีครับคุณโอ้โหดอกกุหลาบมาเป็นคอมโบเลยนะ ใครที่แบบคุย มันเนี่ยมันคุยทั้งคนไทยคนต่างประเทศเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคุณจะตัดจบกับคนไทยแล้วคุณจะไปเลือกคนต่างประเทศ ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับนะมันเป็นจังหวะของการเลิกและการคบนะ อ่ะสมมติว่า คนโสดนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนไกลคนแดนไกลนะครับนะเพราะปัตตนิไปมรณะนะครับแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสำหรับคนนะครับผมเน้นเลยนะคนที่คบคนต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์ที่เขาจะได้มา เขาจะได้มาเจอเรานะครับมีเกณฑ์อย่างสูงมากนะเพราะว่าดาว ปัตตนิดาวอังคารของคุณนะครับอยู่ในภพมรณะแล้วเขาเดินถอยหลังนะ เขาเดินถอยหลังมาหาคุณเขาเดินถอยหลังอยู่บนตัวคุณหมายความว่า เขาจะมาหาคุณนะครับใครคนตนนะครับนะคนไหนที่นัดไว้นะมาแน่นอนนะใครที่เล่นแอปหาคู่ต่างประเทศนะครับนะมาแน่นอนยังไงก็มานะมาก่อน12มีนาคมเนี่ยนะฮะ ก่อน15มีนาคมเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยมาแน่ๆยังไงก็มางั้นใครที่นัดไว้นี่คุณเตรียม ไอ้ตัดชุดทำผม ย้อมผมรอเลยนะครับนะสำหรับคนตุลนะก็เป็นข่าวดีนะครับ สำหรับคนรอคนรักเก่านะรอคนรักเก่านี่นะครับนะดาวราพะ ดาวอาทิตย์เดินเข้ามาในภพ ปุตตะนะครับ แล้วก็ ดาวปุตตะเนี่ย โยงใยไปถึงดาวคู่รวมถึงมรณะคนเก่า คุณก็จะไปเลือกเขา อีกครั้งนะ คุณว่าคนที่คุณทิ้งไว้ครับคนที่แบบคุณไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละ จะเป็นตัวเลือกมาให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคนเก่า คนสุดท้ายของคุณนะครับนะคนตุลนะนี่ที่ผมพูดนี่นะเนี่ยคนเก่าคนสุดท้ายนะคือเป็นคนที่คุณนึกถึงเป็นคนสุดท้ายอ่ะแบบเอก็ไม่ดีบีก็ไม่ดีอ่ะสุดท้ายคนสุดท้ายคุณนึกถึงเนี่ยคุณจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คนสุดท้ายจริงๆนะที่คุณเนี่ยเกณฑ์จังหวะในเดือนกุมภาเดือนของความรักเนี่ยคนตุลในความรักแบบ วุ่นวายมากนะครับแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็แล้วแต่นะครับนะ มีดาววินาศนะครับนะเข้า เข้าภพพันธุนะ ก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของคุณเนี่ยสักนิดสักหน่อยในวงญาติพี่น้องนะก็ยังไม่ต้องไปใส่ใจนะครับอันนี้ก็บอกไว้นะถือว่าเรื่องปกติเพราะดาวมันเข้ามุมกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ผมว่าคิดว่าน่าจะครอบคลุมนะคนตุลนะทั้งคนโสดนะครับคนโสดก็จะเป็นจังหวะของการตัดสินใจนะไอ้ที่คุณแบบครองความโสดมานานนะคุณคิดว่าคุณ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วนะไม่เอาไม่เอาแล้วนะสุดท้ายแล้วคุณจะตกลง นะเป็นจังหวะของการตัดสินใจเพราะ ภพปุตตะเนี่ยมันเป็นภพของการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่พึงพอใจนะครับ มันตั้งไว้ให้คุณอยู่แล้วเพราะคุณจะต้องทำสิ่งนี้แล้วคุณถึงจะพึงพอใจแล้วก็ราหูเล็งลัคนาท่านนะครับ มันคุณจะตัดสินใจครบนะสำหรับคนโสดที่ใจแข็งๆนะผมว่าคนตุลที่ใจแข็งๆโดนใครจีบมาผมว่า สละโสดหมดนะรอบนี้เต็มตัวได้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการพบเจอความรักในวันวาเลนไทน์นะครับนะกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องผูกพันกับความรักอยู่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับนะดูแลใส่ใจกันเยอะๆนะ เดี๋ยวดาวราหูจรดีจากท่านไปประมาณ 17 ตุลาความรักของท่านจะดีนะครับนะ โอเคผมคนตุลโอเคนะผมได้คลิปแล้วเดี๋ยวผมจะไปอัดไอ้ที่ผมพูดผิดพูดถูกไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาลงให้ทุกท่านได้ดูย้อนหลังนะจ๊ะ